พลอยกลับมาปฏิบัติธรรมอีกครั้ง พร้อมกับธูปเทียนและของบูชา ในฝันครั้งนี้ เลข สามศูนย์หนึ่ง ก็ปรากฏขึ้น แต่ในครั้งนี้ พลอยเริ่มเห็นหน้าหญิงชราคนนั้นชัดขึ้น เป็นใบหน้าซีดคล้ำ ดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำ หลังจากนั้น พลอยก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอแอบมาที่กุฏิร้างแห่งนี้บ่อยขึ้น เณรฟลุกสังเกตเห็นพฤติกรรมของพลอย เธอเริ่มที่จะไม่สนใจการปฏิบัติธรรมอีกต่อไป สนใจแต่จะเดินขึ้นกุฏิร้างทุกเย็น คืนหนึ่ง เณรฟลุกแอบไปเห็นพลอยคุยกับอากาศ แล้วเห็นหญิงแก่ในชุดขาวกำลังยืนอยู่มุมของต้นไม้กำลังจ้องกลับมา พร้อมรอยยิ้มที่ดูน่ากลัว เณรตกใจจนสะดุดล้ม พร้อมกับเสียงกระซิบแว่วมาเข้าหู
ไม่ใช่เรื่องของเณร อย่ามายุ่ง